สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ มาเริ่มทบทวนข้อสอบฟังกันดูนะคะ เริ่มจากตัวอย่างข้อสอบการฟังประโยคคำถามแล้วก็เลือกช้อยที่ถูกต้อง
문제입니다.
저 사람이 누구예요?
1번 박 주임님이에요. 2번 필리핀에서 왔어요. 3번 제가 1년 선배입니다. 4번 앞으로 잘 부탁드립니다.
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะไม่เห็นตัวอย่างหรือว่าตัวหนังสือที่เป็นโจทย์นะคะ เพราะว่าจะเป็นการฝึกฟังโจทย์เพื่อตอบคำถามค่ะ เรามาลองฟังโจทย์กันอีกครั้งพร้อมเห็นประโยคแบบชัดเจนนะคะ
121번 문 제입니다.
저 사람이 누구예요?
ความหมายก็คือบุคคลนั้นเป็นใครนะคะ แถวแรกของภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำอ่านนะคะ แล้วก็ความหมายของผู้ชายที่พูดว่าคนนั้นเป็นใคร
1번 박 주임님이에요.
คนนั้นก็คือหัวหน้าที่ชื่อพาร์คนะคะ
2번 필리핀에서 왔어요.
ความหมายคือฉันมาจากประเทศฟิลิปปินส์
제가 1년 선배입니다.
ฉันอายุมากกว่า1ปี หรือเป็นรุ่นพี่1ปีนะคะ กล่าวถึงอายุค่ะ
번 앞으로 잘 부탁드립니다.
มาดูความหมายข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่4ค่ะ ในอนาคตต่อนับจากนี้ไปขอฝากเนื้อฝากตัวในการทำงานด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรารู้ความหมายของแต่ละข้อนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฟังโจทย์อีกรอบหนึ่งแล้วเราจะยิ่งมั่นใจได้ว่าข้อไหนคือข้อที่ถูกต้องนะคะ
121번 문제입니다.
저 사람이 누구 예요?
คำตอบที่ถูกต้องน่าจะเป็นข้อไหนคะ ข้อ1นะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ
122번 문제입니다.
ข้อที่ 122ค่ะ
목공 일은 언제부터 했어요?
1번. 1년쯤 되었어요. 2번. 꼭 해보고 싶어요. 3번. 금방 익숙해졌어요. 4번. 별로 힘들지 않아요. 입니다.
เราไปดูตัวอย่างโจทย์กันค่ะ ทุกคนน่าจะฟังออกนะคะลองฟังทวนอีกรอบหนึ่ง
122번 문제입니다.
목 공 일은 언제부터 했어요?
ค่ะ ความหมายก็คือ คุณเริ่มทำงานเป็นช่างไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ จะเห็นว่าถ้าเราฟังโจทย์ออกเราก็จะได้คำตอบเร็วนะคะ ลองมาดูความหมายของคำตอบแต่ละข้อกันค่ะ
1번. 1년쯤 되었어요.
ความหมายของช้อยที่1ก็คือประมาณปีที่ผ่านมา ฉันเป็นมาแล้วประมาณ1ปี
2번. 꼭 해보고 싶어요. 3
ความหมายของข้อที่2 ช้อยข้อที่2บอกว่าฉันพยายามแล้วจริงๆนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฉันตั้งใจอยากจะทำมันจริง ๆ
번. 금방 익숙해졌어요.
ความหมายของข้อที่3ก็คือฉันคุ้นเคยกับมันอย่างรวดเร็ว
4번. 별로 힘들지 않아요.
ส่วนข้อที่4ความหมายของมันก็คือ it is not that difficult ก็คือมันไม่ได้ยากเลยนะ มันไม่ลำบากเลย มันไม่ยากขนาดนั้น
니다.
เชื่อว่าเพื่อนๆคงมีคำตอบในใจลองทวนกันอีกรอบนึงค่ะ
122번 문제입니다.
목공 일은 언제부터 했어요?
คุณเริ่มเป็นช่างไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตอนไหนนะคะ คำตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ1นะคะ คือเป็นมาแล้วประมาณ1ปีค่ะ
1번.
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
1년쯤 되었어요.
ฝากกดติดตามช่อง YouTube Hankuk Share กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อสอบดีๆกันค่ะ